ระวังนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มระวังหกล้มนะคะ ตอนนี้ มารวมโชคนะคะ มาส่งคุณพ่อมา กดตังค์3 ทุ่มแล้วนะคะ ยังร้านลาได้อยู่ <coughs> ร้านปิดกดแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปซื้อของ ตอนนี้วิ่งเล่นกันอยู่นะคะ ตอนนี้วิ่งเล่นกันอยู่ ค่ะ วิ่งไล่แตะ แตะไม่ได้สักทีหนูแย้ม <laughs> แตะไม่ได้สักที แตะไม่ได้
แต่ได้แล้ว
อ้า วเก่ง
ให้แย้มอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เยี่ยว
หายใจลึกๆเหนื่อยวิ่งจนเหนื่อย ชนค่ะ ไปตามหาคุณพ่อนะคะ คุณพ่อธนาคารกรุงเทพไม่อยู่แล้ว
ทำไมยายจะหลงทางแล้ว
หายไปไหน อะไรนะ
ยายจะหลงทางแล้ว
ตอนนี้คุณพ่ออยู่ไหน ฮะ อะไรนะ
พ่อบอมอยู่ไหน
อุ้ยแล้วหนูแย้มอยู่ ไม่เห็นพ่อบอมเหรอ แล้วหนูแย้มคิดว่าพ่อบอมอยู่ไหนอะ เราไปตามหาพ่อบอมกันเร็ว